ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Hogwarts Legacy คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่เราได้เจอกับลอดกอกกอบลินที่ไม่สบายใจกับสิ่งที่แลนล็อกกำลังทำซึ่งเขาก็ได้พูดถึงทั้งเรื่องที่แลนล็อกกำลังตามหาแหล่งพลังงานเวทมนต์โบราณที่ The Keeper เก็บเอาไว้และเขายังจะเสี่ยงเข้าไปใกล้ชิดกับแลนล็อกเพื่อหาข่าวกลับมาให้เราอีกด้วย จากนั้นเราจะกลับมาหา The Keeper เพื่อรับการทดสอบครั้งที่สามซึ่งทางเข้าของมันถูกซ่อนเอาไว้ในห้องของอาจารย์ใหญ่แบล็กแต่การจะเข้าไปในห้องอาจารย์ใหญ่ได้จำเป็นต้องรู้รหัสผ่านอาจารย์ฟิกเลยเสนอให้เราใช้น้ำยาสับปะรดปลอมตัวเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วไปหลอกถามรหัสจากสโครปที่เป็นเอลฟ์ประจำตระกูลแบล็ก ไม่น่าเชื่อว่าอาจารย์ฟิกจะเตรียมน้ำยาไว้อยู่แล้วซึ่งเขาก็บอกว่าเขามีเอาไว้เผื่อว่าสักวันต้องใช้และในขณะที่เราปลอมตัวเป็นอาจารย์แบล็กอาจารย์ฟิกจะยื้ออาจารย์แบล็กตัวจริงเอาไว้ให้การทดสอบของอาจารย์ฟิตเจอรัลจะอยู่ในหนังสือในห้องของอาจารย์ใหญ่ทำให้ภาพของการทดสอบครั้งนี้จะดูเหมือนภาพวาดและอ้างอิงตำนานเครื่องรางยมทูตเราเลยจะได้เจอกับทั้งยมทูตไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์หินชุบวิญญาณและผ้าคลุมล่องหน หลังจากผ่านการทดสอบมาได้เราก็จะได้เห็นความทรงจำในอ่างเพนซีฟหลังจากที่มอร์กานาสามารถดึงความเจ็บปวดออกมาจากพ่อของเธอได้เธอก็เล่าให้ฟิตเจอรัลฟังว่าเธอหาทางจัดการกับพลังที่ถูกดึงออกมาได้แล้วนั่นคือการใช้แร่เงินกอบลินและการซึมซับพลังนี้เข้าไปยังทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยแต่ฟิตเจอรัลก็มีความเห็นไปในทางเดียวกันกับแร็กแฮมคือสิ่งที่มอร์กานากำลังทำเป็นเรื่องที่อันตรายแต่มอร์กานาก็ไม่สนใจคำเตือนนั้นเพราะเธออยากใช้พลังนี้ช่วยให้ทุกคนไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดอีกต่อไป จากนั้นเราจะกลับมาที่ห้องแผนที่และได้เจอกับอาจารย์บาคาแต่เขามีความกังวลที่จะบอกพิกัดอ่างเพนซีฟของเขากับใครก็ตามอาจารย์บาคาเลยขอเวลาปรึกษาเรื่องนี้กับคนอื่นๆก่อนระหว่างนั้นเราจะกลับมาหาเซบาสเตียนเพื่อตามหารูปภาพส่วนที่หายไปในห้องอันเดอร์ครอฟแต่พวกกอบลินกลับมาถึงที่นี่ก่อนเซบาสเตียนเลยไม่พอใจที่คีปเปอร์แต่ทดสอบจนพวกเราช้ากว่ากอบลินอยู่ตลอดแต่พูดไปก็เท่านั้นเพราะยังไงการจะเข้าถึงอ่างเพนซีฟได้เราก็จำเป็นต้องผ่านการทดสอบที่ The Keeper วางเอาไว้อยู่ดีแล้วทั้งสองคนก็เริ่มฝ่าทหารกอบลินเข้าไปซึ่งวันนี้เซบาสเตียนดูจะใจร้อนเป็นพิเศษจนเราต้องออกปากเตือนหลังจากได้ชิ้นส่วนภาพที่หายไปเรากับเซบาสเตียนก็กลับมาที่อันเดอร์ครอฟเพื่อใส่มันลงไปในกรอบแล้วอ่างเพนซีฟก็ปรากฏขึ้นมาความทรงจำของมอร์กานาจะเล่าถึงเหตุการณ์หลังจากที่เธอช่วยรักษาพ่อได้แล้วเธอได้เรียกแบล็กบอลซึ่งเป็นบรรพบุรุษของแรนล็อกมาหาเพื่อขอให้เขาใช้แร่เงินกอบลินสร้างอุปกรณ์กักเก็บพลังงานที่ใหญ่ขึ้นเพราะตอนนี้เธอมีความเจ็บปวดที่เก็บไว้ในขวดโหลมากขึ้นเธอเชื่อว่าความเจ็บปวดที่ได้มานี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้และเธออยากจะเก็บมันเอาไว้ให้ปลอดภัยจนกว่า The Keeper คนอื่นๆจะเห็นด้วยภาพที่ได้เห็นทำให้เซบาสเตียนมีหวังขึ้นมาเพราะถ้ามอร์กานาสามารถดึงความเจ็บปวดออกมาได้เราที่สามารถใช้เวทมนต์โบราณได้ก็น่าจะสามารถดึงคำสาปออกมาจากร่างน้องสาวเขาได้เหมือนกันแต่เราก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติพอจนถึงตอนนี้มอร์กานาก็ยังไม่ปรากฏอยู่บนรูปภาพเหมือนคีปเปอร์คนอื่นๆ แสดงว่าต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เธอไม่สามารถปรากฏตัวได้ ซึ่งเราคิดว่านั่นเป็นเพราะรูปภาพของเธอถูกทำลายในบ้านที่ถูกไฟเผาไปแล้ว แต่ตอนนี้เซบาสเตียนไม่สนใจอย่างอื่น แล้วแต่บอกให้เราฝึกวิชาของมอร์กานาเพื่อช่วยน้องสาวของเขา แต่เราทำไม่ได้เพราะคีปเปอร์ที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่มอร์กานาทำคงไม่มีทางสอนคาถานี้ให้เราแน่ และมอร์กานาที่อยู่ในรูปภาพก็ไม่มีด้วย แต่เซบาสเตียนก็ขอให้เราลองไปคุยกับ The Keeper ดูก่อน จากนั้นเราจะกลับมาหาลอดก๊อกที่เหมืองอีกครั้ง แต่เขากลับไม่อยู่ที่เดิม เราเลยเดาว่าเขาน่าจะเข้าไปข้างใน แต่เราก็ได้เจอกับแลนล็อกที่ประกาศกับคนของเขาว่าเครื่องเจาะที่เราเห็นในพิมพ์เขียวถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว เราเลยบุกเข้าไปสู้และทำลายเครื่องเจาะนั้น ส่วนวิกเตอร์ก็จับลอดก๊อกพร้อมบันทึกของแบล็กบอลที่บอกที่ตั้งของแหล่งพลังงานสุดท้ายมาได้แลนล็อกโกรธมากที่ลอดก๊อกรู้ที่ตั้งของแหล่งพลังงานสุดท้ายมาตลอดแต่กลับไม่เคยบอก และปล่อยให้เขาหาไปเรื่อย และเรียกลอดก๊อกว่าน้องชาย ซึ่งลอดก๊อกตั้งใจจะเอาบันทึกนี้มาให้เรา แต่ตอนนี้กลายเป็นแลนล็อกที่ได้ข้อมูลนั้นไปแทน เรื่องนี้เปลี่ยนทุกอย่าง เพราะในเมื่อรู้ที่ตั้งของแหล่งพลังงานแล้วแลนล็อกก็ไม่จำเป็นต้องใช้เราที่มองเห็นร่องรอยของเวทมนต์โบราณ หรือวิกเตอร์ที่เป็นทายาท The Keeper อีกต่อไป รวมถึงลอดก๊อกน้องชายที่ทรยศของเขาด้วยแลนล็อกจึงฆ่าลอดก๊อกทิ้งทันที ตามด้วยพยายามฆ่าเรา แต่เราก็หนีออกมาได้ และรีบเอาเรื่องที่รู้กลับมาบอก The Keeper พวกเขาเลยยอมบอกจุดทำการทดสอบสุดท้ายที่เราจะต้องต่อสู้กับแกร็บฮอร์นและควบคุมมันให้ได้ เพื่อใช้พลังของมันเปิดประตูไปสู่อ่างเพนสี ความทรงจำนี้จะเล่าว่าหลังจากที่มอร์กานักดึงความเจ็บปวดออกมาจากพ่อของเธอได้แล้ว อาจารย์คาบาได้แวะไปหาเธอที่บ้านอีกครั้ง แต่มอร์กานักไม่อยู่ และพบว่าพ่อของเธอกลายเป็นร่างว่างเปล่าไร้ความรู้สึก อย่างที่อาจารย์แบล็คแฮมเคยบอกไว้ว่าความรู้สึกเป็นเรื่องที่ซับซ้อนไม่ควรจะไปยุ่งกับมัน การที่มอร์กานักดึงความเจ็บปวดออกมา จึงทำให้ความรู้สึกทั้งหมดของเขาหายไปด้วย เมื่อรู้เรื่องนี้คาบาก็รีบกลับมาบอกแบล็คแฮม ซึ่งเขาก็เพิ่งได้ข่าวเหมือนกันว่ามอร์กานักกำลังใช้วิชาของเธอกับเด็กนักเรียน ทั้งคู่เลยเรียกคีปเปอร์อีกสองคนและเดินทางไปฮอกวอตส์เพื่อขัดขวางทันที พวกเขาบอกให้มอร์กานักยอมมอบตัวซะ แต่เธอเชื่อว่าสิ่งที่เธอทำนั้นถูกต้อง เมื่อความเห็นไม่ตรงกันการต่อสู้ก็เกิดขึ้น และตอนนี้เธอยังดูจะทรงพลังกว่า The Keeper ทั้งสี่คนอีกด้วย อาจารย์คาบาจึงตัดสินใจใช้คำสาปพิฆาตฆ่าเธอทิ้งทันที หลังจากกลับมาที่ห้องแผนที่พร้อมกับสิ่งที่ได้รู้มา เราก็รู้ทันทีว่าแหล่งพลังงานที่ใหญ่ที่สุดมันอยู่ใต้โรงเรียนฮอกวอตส์นี่เอง หมายความว่าอีกไม่นานแลนล็อกที่รู้เรื่องนี้จากบันทึกเหมือนกัน ก็จะใช้สว่านเจาะเข้ามาที่นี่แล้ว แต่การจะเข้าถึงแหล่งพลังงานนั้นได้จำเป็นต้องใช้ไม้กายสิทธิ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ เราเลยต้องไปขอให้โอลิแวนเดอร์สร้างไม้กายสิทธิ์สั่งทำพิเศษให้ ส่วนอาจารย์ฟิกก็จะรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกอาจารย์วิสลีย์เพื่อขอให้อาจารย์คนอื่นๆมาช่วยโอลิแวนเดอร์บอกว่าเขาไม่เคยเห็นสูตรการสร้างไม้กายสิทธิ์แบบนี้มาก่อน แต่เขาก็สามารถสร้างมันได้อย่างไม่มีปัญหา แต่พอเดินออกมาจากร้านวิกเตอร์ก็มายืนรอเราอยู่แล้ว ครั้งนี้เขาไม่ได้มาในฐานะศัตรู เพราะแรนล็อกกับเขาแยกทางกันไปแล้ว และเรากับเขาก็มีศัตรูคนเดียวกัน ถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่าเรามาทำไม้กายสิทธิ์อันใหม่ทำไม แต่วิกเตอร์เชื่อว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของแรนล็อกแน่ ถึงอย่างนั้นเราก็ยังไม่ยอมร่วมมือด้วยทำให้วิกเตอร์โกรธ
Final repository
มากเพราะเขามองว่าตัวเองเป็นสายเลือดของ
belongs to wizard kind.
The Keeper พลังนั้นจึงควรจะเป็นของเขา ไม่ใช่ของกอบลิน
Fools never work together.
และบอกว่าเขาเบื่อที่จะต้องมาคุยกับเด็ก เด็กอย่างเราไม่น่าเข้ามายุ่งเรื่องของผู้ใหญ่เลย ซึ่งเป็นคำเดียวกันกับที่แอนได้ยินก่อนที่เธอจะถูกสาปเราถึงได้รู้ว่าเซบาสเตียนเข้าใจผิดมาตลอดเพราะคนที่สาปแอนไม่ใช่กอบลินแต่เป็นวิกเตอร์ต่างหาก
Maker had something to do with how little
แต่วิกเตอร์ก็ฉวยโอกาสตอนที่เรากำลังตกใจวาร์ปเราไปที่อื่นทำให้เราต้องต่อสู้กับวิกเตอร์และพวกแอชไวเดอร์อีกเป็นขโยง ซึ่งครั้งนี้วิกเตอร์ก็ตั้งใจจะฆ่าเราจริงๆด้วยคำสาปพิฆาต แต่ก็จบลงที่เราเป็นฝ่ายฆ่าเขาได้ซะแทน จากนั้นเราก็รีบเดินทางกลับไปบอกอาจารย์ฟิกเรื่องการตายของวิกเตอร์ หลังจากผ่านการทดสอบทั้งหมดและมีความเข้าใจในพลังของเวทมนต์โบราณ The Keeper ก็มอบการตัดสินใจให้เราเป็นคนตัดสินว่าจะทำยังไงกับพลังที่ถูกเก็บเอาไว้ พร้อมกับเปิดทางให้เราลงไปใต้ห้องแผนที่ ซึ่งจะนำเราไปสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับแรนล็อกและกองทัพกอบลินของเขาครับ แต่ก่อนจะจบคลิปนี้ผมมีอีกหนึ่ง quest ย่อยที่อยากพูดถึง quest นี้มีชื่อว่า The Tale of Lowland Oak
You see,
อเดลเลด โอ๊กบ้านฮัฟเฟิลพัฟจะมาขอให้เราช่วยตามหาโลแลนด์ลุงของเธอที่ทำการค้าขายเหล็กกับพวกกอบ
my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business
ลิน ซึ่ง ตัวเธอกับลุงจะส่งจดหมายหากันอยู่ตลอด จนกระทั่งครั้งสุดท้ายเขาบอกกับเธอ
In his last owl, he alleged dealings with these radical goblins,
ว่าเขาจะทำการซื้อขายกับกลุ่มของแลนล็อกก่อนที่เขาจะขาดการติดต่อไป
Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl, and I'm worried.
อเดลเลดที่กลัวว่าลุงจะเป็นอันตรายจึงเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้อาจารย์วิสลีย์ฟังแต่เธอ
What with the back on Hogsmeade and the rumors that goblins may have been involved.
คิดว่าไม่มี อะไรเพราะโลแลนน่าจะดูแลตัวเอง ได้อเดลเลดเลยมาขอให้เรา
I'm fearing the worst.
ช่วยแทน
Should I be worried about my uncle?
เราเลยเดินทางไปตามแผนที่ที่ลุงให้อเดลเลดมา และต้องต่อสู้กับทหารของแลนล็อก จนในที่สุดก็ได้
A sad tale, really.
เจอกับโลแลนที่ถูก ขังเอาไว้ในคุกห้องในสุด
I think I know where Ranrock's unfortunate vendetta against wizardkind began.
แต่ ระหว่างถูกขังอยู่ที่ นี่โลแลนจะได้ยินพวกกอบลินคุยกัน
Although dragon breeding was outlawed by the Morlocks Convention of seventeen oh nine,
ซึ่งนั่นอาจจะเป็น จุดเริ่มต้นที่ทำให้แรนล็อกคิดจะทำสงครามกับ มนุษย์ครับ
Ranrock stumbled upon an illegal
ย้อนกลับไปสมัยที่แรนล็อกยังเป็นเด็กในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า
He was young,
ช่วงนั้นการเพาะพันธุ์มังกรยังเป็นเรื่องผิด
found the creatures fascinating.
กฎหมายอยู่แรนล็อกลงไปเจอกับมังกรใน
He'd visit the camp in secret whenever he could,
ค่ายผิดกฎหมายเขาชอบมันมาก
never making his presence known.
เลยแอบแวะไปหามันอยู่บ่อยๆ
After weeks of sly surveillance, he finally summoned the courage to speak to the wizard in charge.
ผ่านไปหลาย อาทิตย์ ในที่สุดแรนล็อกก็รวบรวมความกล้าและตัดสินใจจะเข้าไปคุยกับ พ่อมดในค่ายนั้นเพื่อขอเข้ากลุ่มของเขาด้วย
Ranrock wanted to and the creatures.
บังเอิญว่าตอนนั้นพ่อมดทำไม้กายสิทธิ์ตกพอดีแรน
The wizard happened to drop his wand.
ล็อกเลยฉวยโอกาสนี้เก็บไม้กายสิทธิ์ให้เขาเพื่อทำแต้ม
Ranrock saw an opportunity. Picked it up, went to hand it back as a,
แต่พ่อมดคนนั้นกลับโกรธที่ ได้เห็นกอบลินถือไม้กายสิทธิ์เขาเลยทำร้ายแรนล็อก
introducing himself.
จนปางตาย
The sight of the goblin with a wand sent the wizard into an instant rage.
นับ แต่นั้นมาแรนล็อกก็เกลียดเหล่าผู้ใช้เวทมนต์และมองว่าพวกเขาป่า เถื่อนมาตลอด
He beat Ranrock nearly to death.
จนในที่สุดมันก็รุกราม กลายเป็นสงครามที่กำลัง
Ever since, Ranrock has despised wizardkind.
เกิดขึ้นนั่นเองครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ